สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้จะมารีวิวขายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Epson รุ่น EB-X18 นะครับ สำหรับเจ้า Epson Projector EB-X18 ตัวนี้นะครับความสว่าง 3,000 ลูเมนนะครับ Contrast Ratio 10,000 ต่อ 1 ความละเอียด 1024x768 หรือว่า XGA นะครับตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ๆเลยนะครับนี่คือ Epson EB-X18 นะครับมีช่องต่อ USB นะครับสำหรับอุปกรณ์เสริมเป็นพวก Wi-Fi นะครับ Wi-Fi adapter นะครับหามาเสียบตรงนี้แล้วก็รับสัญญาณ Wi-Fi เชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือได้เลยนะครับแล้วก็มี USB Type B นะครับแล้วก็มี AV นะครับเหลืองแดงขาวสำหรับต่อเครื่องเล่น DVD นะครับแล้วก็มี S Video แล้วก็มีคอมพิวเตอร์นะครับหรือว่า เขาเรียกว่า ช่องต่อสำหรับคอมพิวเตอร์นะครับหรือว่า VGA นั่นเองนะครับช่องต่อ VGA หรือว่าช่องต่อคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ยังมีช่องต่อ HDMI นะครับซึ่งให้ความคมชัดสูงสุดของโปรเจคเตอร์เลยนะครับ HDMI แต่วันนี้ผมไม่ได้เสียบ HDMI นะครับผมเสียบด้วยช่องต่อ VGA นะครับเป็นสาย VGA ต่อเข้ากับช่อง VGA หรือว่าคอมพิวเตอร์นั่นเองเนื่องจากว่า สายผมแปลงมาจากตรงโน้นนะครับเป็น HDMI แปลงมาเป็น VGA ตรงนี้นะครับเป็นสาย VGA มาอีกด้านหนึ่งเป็น HDMI เพราะฉะนั้นผมขี้เกียจถอดเปลี่ยนเพราะฉะนั้นก็เลยเสียบคอมพิวเตอร์ให้เลยนะครับความคมชัดก็น้องๆ HDMI ล่ะครับมาดูสภาพเครื่องนะครับคุณผู้ชมครับ รอบๆตัวเครื่องนะครับก็สวยงามนะครับนี่ครับเป็น ที่ปิดหน้าเลนนะครับปิดไว้แล้วก็เลื่อนเปิดตรงนี้ถ้าเราไม่ได้ใช้ถ้ากลัวฝุ่นเราก็เลื่อนมาทางนี้ปิดไว้นะครับถ้าจะ open จะเปิดก็เลื่อนมาทางนี้ก็จะเปิดนะครับนี่ครับเลนเปิดนะครับ ตัวเครื่องยังคงสวยงามนะครับ Sisaket Channel นะครับกำลังจะรีวิวขายเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Epson รุ่น EB-X18 นะครับคุณผู้ชมครับ สำหรับ Epson EB-X18 นะครับสเปคนะครับความสว่าง 3,000 ลูเมนนะครับ Contrast Ratio 10,000 ต่อ 1 นะครับโอ้โห Contrast สูงทีเดียวนะครับตัวนี้ Contrast สูงเท่าไหร่ยิ่งทำให้ภาพนั้นมีความละเอียดนุ่มลึกนะครับสีขาวเป็นขาวดำเป็นดำขึ้นเยอะเลยนะครับและ ความละเอียดนะครับเป็นความละเอียดที่สุดยอดมาตรฐานทั่วๆไปแล้วนะครับก็คือ XGA นะครับนั่นก็คือ1เขาเรียกว่าอะไรนะครับความละเอียดนะครับ 1024x768 หรือว่า XGA นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับเอาละครับไม่พูดมากนะครับเปิดเครื่องทำการทดสอบกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวพูดมากไปก็จะติดติดขัดขัดไปนะครับลิ้นพันกันนะครับเนื่องจากว่า Sisaket Channel เราแอดมินก็เริ่มแก่นะครับอายุมากแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเปิดเครื่องทำการทดสอบกันเลยนะครับสำหรับโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Epson รุ่น EB-X18 นะครับความสว่าง 3,000 ลูเมนมีช่องต่อ HDMI นะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ ปล่อยลำแสงออกมาแล้วครับลำแสงสีสวยงามสง่าเหมือนหงส์ทีเดียวครับ Epson EB-X18 ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับเอาละครับคุณผู้ชมครับเมื่อทำการเปิดแสงออกแล้วผมก็จะทำการทดสอบการฉายภาพยนตร์ทดสอบภาพยนตร์ให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับไปดูไฟล์ภาพยนตร์กันเลยครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับไปเลยครับ
जाना खाते ऐसी मेधा शक्ति वाले अमरेंद्र के सुपुत्र हो तुम।
มาดูกันเลยครับคุณผู้ชมครับ
अपने पिता की तरह
ดูครับคุณผู้ชมครับโอ้โห สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับนี่คือ
Baahubali.
Epson EB-X18 นะครับคุณผู้ชมครับโอ้โหดูความแจ่มความสว่างครับดูลำแสงที่ปล่อยออกมาแสงสว่างพุ่งจ้าเลยครับนี่คือผลงานของ Epson EB-X18 นะครับคุณผู้ชมครับสุดยอดจริงๆครับดูครับขาวเป็นขาวดำเป็นดำแล้วก็ให้มิติที่นุ่มลึกทีเดียวนะครับจาก contrast ratio ที่สูงนะครับ 10,000 ต่อ 1 นะครับ contrast ratio ครับโอ้โหคุณผู้ชมครับสุดยอดจริงๆครับ Epson EB-X18 ตัวนี้คอหนังกลางแปลงไม่น่าพลาดนะครับถ้าใครพลาดนี่เสียใจเลยครับดูครับคุณผู้ชมครับโอ้โหดูภาพมีมิติจริงๆครับคุณผู้ชมครับนี่คือผลงานของ Epson EB-X18 ครับ 3,000 ลูเมนครับโอ้โหคุณผู้ชมครับสุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับโอ้โหสุดยอดครับนี่คือ Epson EB-X18 นะครับ 3,000 ลูเมนนะครับคุณผู้ชมครับสุดยอดครับเปิดไฟไว้1หลอดยังแจ่มยังสว่างเลยครับดูครับนี่ครับผมเปิดไฟไว้1หลอดนะครับฉายกลางวันด้วยนะครับนี่ครับโอ้โหคุณผู้ชมแม่เจ้าประคุณเลยต้องร้องแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับสุดยอดจริงๆครับโอ้โห Epson EB-X18 ครับสุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับโอ้โหสุดยอดเหลือเชื่อครับสำหรับตัวนี้นะครับ Sisaket Channel นะครับเสนอขายในราคา 8,500 บาทนะครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็รีบโทรหาผมได้เลยนะครับที่ 0815851998 นะครับเดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ